ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพ้อกันกับอาทิตย์อีกแล้วนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง น้ำยังบ่ทันหงหน้าอยู่นะครับ <laughs> ตกลงมาอีกมื้อแรงนี่ก็น่าสิน่าสิหงอยู่นะครับเริ่มเริ่มขังแน่แล้วเฮ้ย ตัวอิหยังอะงุ่มงำงุ่มงำอยู่นั่น ฮะ ตัวอิหยังงุ่มงำงุ่มงำอยู่ในไหหน้าพี่น้อง เฮ้ย เต่าบ่ฮะ เดี๋ยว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 ย่างอยู่เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิพายางเลาะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพายางเลาะหน้าเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งน้ำเบิ่ง ในนะครับ เป็นแต่ได้กินข้าวกินน้ำบ่เบิ่งนี่นะครับ นี่คือข้าวเพิ่งว่านได้ สองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์วานอ่าวันที่ เท่าไหร่ก็วันที่เก้าบ่ วันพืชมงคลที่ผ่านมาว่าหั่นนะครับ สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็ขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเสมองามดีอยู่นะครับหญ้าก็บ่มีจักเม็ดนะครับ หญ้าบ่มีพ่อน้อยเลยพี่น้องน้ำกำลังสิขังนะครับ เดี๋ยวพายางเลาะหน้านะครับยางเลาะหน้ายำย่างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้สิเป็นคว้างน้ำนะครับน้ำก็ยังบ่ทันขังนะครับ พี่น้อง น้ำยังบ่ทันขังปานใด บ่แม่นบ่ทันขังก็บ่ขังเลยแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มีเนี่ยอยู่หม้องใดมันเลิกมันก็ขังเนี่ยอยู่ โอ้ยว่าแม่นเต่าใหญ่ เห็นงุ่มงามงุ่มงามอยู่ว่าแม่นเต่าใหญ่พี่น้อง แม่นอิหยังฮะ ฮะดำๆตอไม้บ่ โอ้ยว่าแม่นเต่าใหญ่บืนขึ้นมาในไหนา ต้องมีปลาคอขึ้นมาว่างไข่ด้วยนี่ เพราะว่าเคยได้อยู่นะ โอ้ยขังแต่อันขังกันแท้ตัวน้ำนี่ก็ได้ พอดีได้ไม้มาอันไม้ไม้นะครับไมโครโฟนมาไม้พอดีพี่น้องนี่คือ เสียงที่ได้ยินอยู่นี่เป็นเสียง ไมโครโฟนนะครับเสียงจากไมโครโฟน ไร้สายนะครับไม่ไวเลส สั่งมาในร้านค้าออนไลน์ในนั่นแหละเขานั่นแหละ สั่งลองมาใส่เบิ่งนะครับราคาบ่ถึงพันนะครับพี่น้อง เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ลองซื้อมาใส่เบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวใช้เบิ่งระยะเสียงนะครับพี่น้อง นี่คือ <coughs> ผมสิตั้งกล้องไว้นี่นะครับ <coughs> ผมสิตั้งกล้องไว้นี่ละโอ้ยลมซะเนาะ ปึ๊บ ผมสิตั้งกล้องไว้นี่นะครับพี่น้องโอ้ยหมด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  หมดหมดพี่น้องหมดเออ หมดขึ้นหมดขึ้น นี่นะครับผมสิตั้งกล้องไว้นี่ผมสิย่างไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันสิ ส่งได้ไกลปานใดนะครับ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ยี่สิบเอ็ด นี่คือระยะที่พี่น้อง ชัดใสเจ๋วดีบ่นะครับ ฮัลโหล test โหล ได้ไกลปานใด ปลาคอมาขึ้นมาวางไข่ในว่าทางข้างนี่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวย่างกลับไปเอากล้องขึ้นก่อน ได้ไม้มาใหม่นะครับเดี๋ยวตอนท้ายนะผมจะให้เบิ่งไม้ว่าเป็นไม้รุ่นใดนะครับ เป็นไม้ไม้ไม้เป็นหน้าตาจังใดนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ย่างกลับมาเอากล้องขึ้นก่อนนั่นที่พ่อปลาสิบ่ได้ช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องตอนแลงๆนะครับ เขาก็ งามนะครับกำลังเขียวเลยนะครับ ปีนี้ฝนดีอยู่ดอกปีนี้ มาแต่ หัวปีเลยฝนก็ได้ โอ้น่ะพี่น้องมีฮอดแท็กซี่นะครับแท็กซี่แล่นไกลทงหน้าก็มีนะครับพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดานะครับสวนเกษตรหนองโน <laughs> มีแท็กซี่แล่นไกลนะครับรถโดยสารนะครับ รถโดยสารแท็กซี่ส่วนบุคคลพุ่นแล้ว เออแน่นอนนี่ ไปย่างเลาะกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใช้เบื้องหน้าตาไม้นะครับ นี่คือผมถือไม้ไว้อยู่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีเบิ้งอีกเทีนึงนะครับ โอ้ปลาเริ่มขึ้นมาไข่แล้วตัวนี้ มุมนี้น้ำเลิกเลยครับพี่น้องมุมนี้ มองสามอย่างนี่น้ำสิเลิกเติบอยู่ มองหันนะครับเจาะบาดาลไว้นะครับมองคู่ถังนะครับเจาะบาดาลไว้ ยังพันนี่มีเงินลงโซลาร์เซลล์คือเขาดอก เบิ่งเขาไปก่อนนะครับเฮา ทุนบ่หลายเฮาก็เบิ่งเขาเฮ็ดไปก่อนนะครับ ผู้พักรักจำเขามาเฮ็ดนะครับ คอยดัดแปลงแก้ไข มาใส่กับของเจ้าของนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ มีปลาคอขึ้นมาไข่บ่ปลาคอนี่ ดูอยู่นะ โอ้ลืม ลืมอัน ลืมเอาไม้มาจ่อปาก ขึ้นมาเว้าได้ยินบ่บูพี่น้อง ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงหึ ไข่แมงดาบ่นี่ ฮะ ไข่แมงดาอยู่บ่ บ่มี ปกตินี่ ปกตินี่คันฝนตกใหม่ๆนะครับ ฝนตกใหม่ๆในคลองนี่นะครับหม้อง น้ำที่บ่ขึ้นบ่ทันถึงเพราะอันเกียร์ๆสิเห็นฮอยตีนนะครับ มีฮอยตีนคนย่างนะครับ ฮอยตีนคนย่างจักย่างหาหยังบุ หาปลาหาหยังนี่แหละคนหากินกลางคืนนะครับ จักสิว่าจั่งใดล่ะ อ้อมรั้วไว้ปานใดก็ยังเข้ามาอยู่ <laughs> เอ้ยบอกยากอีหลีคนนี่ก็ได้ ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องย่างไปเรื่อยๆ อืม หลุมนี่หลุมนี่ งานนี่สำรวจหลุมนี่ ตึง อู้คอป่ะ คูรูอยู่นะเนาะ โอ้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  กล้องตก มุมนี้นะครับน้ำบ่ถึงนะครับ น้ำเข้ามาบ่ถึง น้ำขาดนะครับมองมอง โอ้ทางนี้มันโน่นตัวนี้ เบิ่งไงพี่น้อง ทางนี้โน่นนะครับทางนี้ หน้าบ่เสมอ ทางนี้สิเป็นโน่นนะครับนี่ทางทางนี้ น้ำบ่ขังเลยนะครับน้ำบ่ขัง น้ำบ่เสมอปรับใหม่นะครับปรับทุกปีนะครับปรับหน้า จ้าสิปรับยังกระดอกกระเดีย <laughs> เฮ้ย ห้อยหมาห้อยคนนี่ โอ้ ห้อยตีนหมา ห้อยคนมันต้องใหญ่กว่านี้เห็นบ่ ไปย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง เฮ้ย